ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิ้งเพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
โอเคนะครับผมนะฮะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะคุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะครับผมนะฮะในสมัยที่ดาบมันยังแบบไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนสักเท่าไหร่นะครับผมนะฮะโมเดลโมเดลดาบก็ยังเป็นเก่าๆนะครับลองนึกย้อนไปในสมัยที่ดาบที่เราใช้อยู่ในโลกแรกนะครับผมนะฮะในโลกสองก็ตามนะครับจนณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมนะฮะก็มีการวิวัฒนาการของดาบแต่ละเล่มนะครับผมนะฮะจนมาถึงณปัจจุบันในอัปเดตที่ยี่สิบใช่ไหมครับผมนะถ้าจำไม่ผิดนะครับเหมือนจะมีการ rework ดาบทั้งหมดเลยนะครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นโลกหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมนะฮะรวมไปถึงทางด้านของโมเดลดาบแล้วก็ทางด้านของ skill ดาบในแต่ละอันก็มีการปรับเปลี่ยนเข้ามาด้วยนะครับผมนะฮะได้ยินข่าวมาแว่วๆนะครับผมนะฮะดูเหมือนจะเป็นทางด้านของโลกแรกหรือว่าดาบที่ใช้ในโลกแรกเนี่ยเหมือนจะมีการ rework ดาบทั้งหมดเลยนะครับผมนะฮะสกง skill อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปรวมไปถึงทางด้านของดาบเซเบอร์ที่เป็นดาบแดงที่แรงที่สุดนะครับผมนะอาจจะมีรูปแบบ skill ที่เป็นแบบโฉมใหม่อะไรประมาณนี้นะครับก็เอ่อคาดเดาไม่ได้นะครับผมนะฮะว่ามันจะมาในรูปแบบไหนอาจจะดูห่วยกว่าเดิมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะฮะแต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้ของเราเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับห้าดาบดาบใหม่ที่สวยที่สุดนะครับผมนะฮะไม่ได้มีดาบมาถือให้ดูแต่ว่าเป็นทางด้านของโมเดลดาบแล้วก็เป็นรูปภาพของดาบนั่นเองนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าดาบเล่มไหนจะสวยที่สุดนะครับผมนะแต่ย้ำกันก่อนเลยนะครับผมนะฮะนี่เป็นความคิดส่วนตัวของพี่เท่านั้นนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นดาบเล่มไหนกันบ้างไปกันเลยครับโอเคฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มอันดับที่ห้ากันก่อนเลยคุณผู้ชมคิดว่าเล่มไหนสวยที่สุดเป็นอันดับที่ห้าของพี่อ่ะคุณผู้ชมคิดว่าเล่มไหนครับผมนะฮะลองคอมเมนต์เข้ามานะครับลองหลับตาจิ้มจิ้มดูก่อนได้นะครับผมนะฮะในใจพี่มีอยู่แล้วนะครับผมนะพี่ชอบดาบเล่มหนึ่งมากๆเลยเพราะว่ามันสวยที่สุดในนี้เลยนะครับคุณผู้ชมลองทายกันเข้ามาดูนะครับอันดับที่ห้าของพี่เนี่ยนะครับผมนะพี่จะบอกว่ามันเป็นดาบเอ่อแนวปีศาจปีศาจหน่อยๆนะครับผมนะฮะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสีโทนแบบม่วงๆชมพูชมพูนะครับผมนะฮะซึ่งดาบเล่มนั้นก็คือทางด้านของดาบยามานั่นเองนะครับผมนะฮะใครทายถูกบ้างฮะอ่า ไม่รู้นะครับผมนะว่าใครทายถูกหรือเปล่านะครับผมนะฮะแต่ส่วนตัวเนี่ยนะผมนะพี่มองว่าดาบเล่มนี้สวยที่สุดในบรรดาของดาบคาตานะตรงนี้นะครับผมนะฮะณตรงนี้นะครับผมนะทั้งหมดเลยนะครับผมนะสวยเป็นอันดับที่ห้าของพี่นะครับผมนะฮะเอางี้ดีกว่านะครับผมนะคุณผู้ชมลองจัดอันดับไปพร้อมๆพี่นะครับผมนะฮะเดี๋ยวก็ไล่ๆไปทีละอันนะครับผมนะว่าดาบเล่มไหนสวยกว่ากันอะไรประมาณนี้นะครับผมนะลองจัดอันดับออกมาในของตัวเองนะครับผมนะแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้เดี๋ยวพี่จะไปนั่งอ่านนะครับผมนะฮะโอเคก็มีประมาณนี้แล้วกันนะฮะโอเคมาต่ออันดับที่สี่กันนะครับผมนะฮะคุณผู้ชมคิดว่าอันดับที่สี่ของพี่คือเล่มไหนนะครับผมนะฮะเป็นดาบที่สวยที่สุดสำหรับพี่นะฮะอ่าคุณผู้ชมลองทายกันก่อนได้นะครับผมนะฮะซึ่งอยากจะบอกว่านะครับผมนะดาบที่พี่ชอบเนี่ยมันจะเป็นดาบแนวแบบสีดำๆนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นดาบไม่ใช่หอกนะครับผมนะฮะเล่มไหนเป็นหอกตัดทิ้งเลยนะครับผมนะมีใครทายถูกบ้างไหมครับผมนะฮะเออนะครับผมนะซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นดาบนะครับผมนะเป็นโทนสีดำๆมีสีน้ำเงินนะครับผมนะฮะซึ่งเป็นดาบอ่าคาริเบียนนะครับผมนะเขาเรียกว่าอะไรสักอย่างนะครับผมนะกูก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันคุณผู้ชมบอกเลยก็แล้วกันนะครับผมนะฮะนั่นก็คือ Midnight Blade นะครับผมนะฮะอ่าเป็นดาบของบอสเรือนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งดาบเล่มนี้คือสวยเป็นอันดับที่สี่นั่นเองนะครับผมนะฮะอ่ เป็นยังไงล่ะชอบมากๆนะครับผมนะชอบตรงที่ว่าแบบเอ้ยมันปรับมาใหม่แล้วมันก็ดูดีขึ้นนะครับผมนะฮะแต่ว่าก็ยังคงคอนเซปต์เป็นดาบดำเหมือนเดิมนะครับผมนะมันก็สมกับคำว่า Midnight นะครับผมนะคำว่า Midnight ก็คือกลางคืนหรือว่าดาบสีดำๆอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะมาต่อกันที่อันดับที่สามกันบ้างนะครับผมนะฮะคุณผู้ชมคิดว่าทั้งห้าเล่มนี้เล่มไหนสวยที่สุดสำหรับพี่นะครับผมนะฮะลองทายกันดูซิว่าจะโดนใจพี่หรือเปล่านะครับผมนะฮะเออพี่อยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับผมนะฮะดาบที่พี่ชอบเนี่ยมันอันเล็กที่สุดนะครับผมนะฮะนั่นก็คือเคียวนะครับผมนะฮะเป็น Twin Hook นั่นเองนะฮะคือมันอยู่อันดับที่สามเพราะว่ามันมันสวยนะครับผมนะฮะถูกปรับแล้วก็ rework เข้ามาเนี่ยคือมันสวยมากนะครับผมนะฮะเป็นเคียวแบบสีแดงดำโอ้โหมีตะขอด้วยนะครับผมนะฮะเอาไว้จับเกี่ยวอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะชอบมากๆเลยนะครับผมนะก็เลยอยู่อันดับที่สามไปนะคุณผู้ชมฮะมีใครบ้างนะครับผมนะฮะทายถูกเหมือนพี่บ้างหรือเปล่านะครับผมนะฮะเออนะครับผมนะแสดงว่าใจตรงกันนั่นเองนะครับมาต่อกันที่อันดับที่สองกันบ้างนะครับผมนะคุณผู้ชมคิดว่าดาบเล่มไหนสวยเป็นอันดับที่สองของพี่นะครับผมนะลองคอมเมนต์แล้วลองทายกันเข้ามาดูนะครับผมนะฮะส่วนตัวเนี่ยพี่ชอบดาบทางด้านของด้ามจับนะครับผมนะฮะเป็นสีแดงนะครับผมนะฮะเออด้ามจับสีแดงไว้คุณผู้ชมที่สำคัญเนี่ยมันไม่ใช่หอกนะครับผมนะฮะคือเล่มไหนก็คือทางด้านของ Shark Saw นะครับผมนะฮะนั่นก็คือใบเลื่อยอันนี้เลยนะครับผมนะฮะโอ้โหดูดุดันไม่เกรงใจใครนะครับผมนะฮะ Ford Ranger Shark Saw อย่างที่บอกนะครับผมนะฮะในบรรดาดาบทั้งหมดในตรงนี้นะครับผมนะฮะพี่มองว่าดาบ Shark Saw เนี่ยแม่งสวยอันดับต้นๆเลยนะครับผมนะฮะเป็นแบบใบเลื่อยแบบโอ้โห เห็นแล้วอยากได้เลยครับผมนะฮะบอกเลยว่าอัปเดตหน้าเนี่ยแม่งต้องมีอะไรแน่นอนนะครับผมนะฮะโมเดลโมเดลสวยขนาดนี้เนี่ยผมนะฮะเชื่อว่าสกุล skill ก็คงจะไม่เหลือนะครับผมนะน่าจะมีการปรับเปลี่ยนแน่นอนน่าจะได้เห็นอะไรใหม่ๆนะครับผมนะฮะคิดว่าอย่างนั้นนะฮะเออหวังไปอย่างนั้นก่อนนะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เผื่อมันไม่ปรับมาปรับแค่โมเดลที่ฮาเลยนะเออนะครับผมนะย้อนกลับมาหน้านี้อีกครั้งนะครับผมนะคุณผู้ชมคิดว่าดาบเล่มไหนคือสวยที่สุดในบรรดาของดาบที่ถูกปรับมาทั้งหมดใช่นะครับผมนะฮะนั่นก็คือเคียวนั่นเองนะผมนะฮะโอ้โห เกี่ยวตาเกี่ยวใจกูเหลือเกินนะครับผมนะฮะเห็นแวบแรกแม่งต้องตาต้องใจเหลือเกินกูอยากได้มากๆเลยนะครับผมนะฮะถ้ามันมีเอฟเฟกต์เรื่องแสงเนี่ยโอ้ยกูละลายเลยนะเนี่ยนี่ครับผมนะคุณผู้ชมคิดเหมือนพี่หรือเปล่านะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะเลื่อนให้ดูนะครับผมนะฮะกับรูปภาพทั้งหมดเลยนะฮะอ่าอันนี้ก็คงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมนะฮะอันนี้ก็ไม่สวยนะครับผมนะอันนี้ก็งั้นๆแหละนะครับผมนะฮะอันนี้ก็ปกติธรรมดาธรรมดานะครับส่วนตัวที่ผมนะพี่มองว่าไอ้เคียวเนี่ยเป็นเป็นดาบที่สวยที่สุดในบรรดาที่ถูกปรับเข้ามาทั้งหมดแล้วนะครับผมนะฮะไม่รู้ว่าคุณผู้ชมนั้นจะคิดเห็นเหมือนพี่หรือเปล่านะครับผมนะถ้าใครมีความคิดเห็นต่างยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้นะครับผมนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่จะอันดับทิ้งไว้นะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะลองเข้าไปอ่านดูนะครับผมนะว่ามีใครนะครับผมนะที่มีความคิดเห็นเหมือนพี่บ้างนะครับผมนะฮะและที่สำคัญนะครับผมนะฮะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทางด้านของตัวเกมจะอัปเดตเมื่อไหร่นะครับผมนะเพราะว่าทางผู้พัฒนาเขาก็เน้นแจกโค้ดอย่างเดียวเลยนะครับผมนะฮะเท่าที่ดูนะก็คือมีเออะไรก็แจกโค้ดนึกไม่ออกอะไรก็แจกโค้ดนะครับผมนะฮะถามว่าอยากได้ไหมก็ไม่ได้อยากได้อะไรขนาดนั้นนะครับผมนะฟาร์มมือก็ดีฟาร์มโปรก็ได้นะครับผมนะคือไม่ได้อยากรู้เลยนะครับผมนะฮะว่าใส่โค้ดไปแล้วจะได้กี่ชั่วโมงแต่ที่อยากรู้คือมึงจะอัปเดตเมื่อไหร่แค่นั้นเองนะครับผมนะฮะคือมึงไม่ต้อง spoil มาบ่อยก็ได้แค่บอกว่าเฮ้ยมึงจะอัปเดตวันนี้วันนี้วันนี้เออทีนี้กูจะได้อุ่นใจนะครับผมนะจะได้ฟาร์มไอเทมรอเอออะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะทุกวันนี้คือเหมือนแบบเออรออะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะฮะไม่รู้มันจะอัปเดตเมื่อไหร่ด้วยนะครับผมนะก็รอไปอย่างนั้นแหละนะครับผมนะ เอองงงอยู่เหมือนกันนะครับผมนะโอเคผมนะฮะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยละกันนะครับผมนะฮะโดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมนะสำหรับใครที่กดแล้วก็กดทีเดียวพอนะครับผมนะใครกดสองทีกูตกคว่ำเลยนะครับผมนะโอเควันนี้คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับโอ้โหดาบเคียวแม่งโคตรสวยเลยครับน้องๆอยากได้
So you're still thinking.